พี่น้องเอ้ยข่อยช็อก ข่อยบ่เคยเห็นเห็ดหลายปานนี้จะเบิ่ง ข่อยสิตัดขาให้เบิ่งนะพี่น้อง บ่ต้องเอาไปหลาย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ข่อยมาเจอหม่องเดียว34ดอกพี่น้อง สะออนนำข่อยบ่พี่น้อง34ดอกพี่น้องหม่องเดียวนี่ ข่อยตกใจข่อยสั่นพี่น้องข่อยบ่เคยเห็นเห็ดอัน ผึ้งเลือดอิหยังมาออกหลายออกอยู่จุ่มเดียวแหม เก็บหม่องเดียวพอเลยพี่น้องเอ้ย หนอน แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวตัด เดี๋ยวเล็มใหม่พี่น้อง ตัดให้เจ้าเบิ่งซื่อๆ คนบ้านนี้เขาเจ้าก็บ่ค่อยกินนำเด้พี่น้องเห็ดอันนี้ เห็ดผึ้งเลือดเนี่ย แต่ว่าข่อยมักมัก แซ่บหลาย กองเอเล่เลยบาดเนี่ย จังได๋ละบาดเนี่ย กองเอเล่เลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาซอยเขาเอาไปแกงเด้อบาดเนี่ย อย่าว่าข่อยสกปรกเด้อพี่น้อง เห็ดนี่ก็ต้องเอาไปต้มสองรอบพุ่นเด้อจังแกง บ่แม่นเอาไปแกงได้เลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ด สะออนสะออนสะออน เจอหม่องเดียวกลับบ้านได้เลยพี่น้อง ข่อยอุตส่าห์ว่าสิไปอีกป่าหนึ่งอยู่แหมมันหลายหลายแหม ปื๊ดพี่น้อง อยู่ในเป้ข่อยก็สิเต็มน่ะเด้พี่น้องจะเบิ่ง โอ้ยตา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 ย ตัดขาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ข่อยสิเอากลับบ้านอย่างเดียวนี่34ดอกหม่องเดียวนี่พี่น้องงามคักงามแน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอกเฮ้ยพี่น้อง หกดอก สอนนำข่อยบ่พี่น้องสอนนำข่อยบ่ พี่น้องเอ๋ย สอนนำข่อยบ่ จะเบิ่ง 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 ข่อยสิเอาอันเพิ่นไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวถมเพิ่นพี่น้องเบิ่ง เต็มตะกร้าน้อยข่อยเลยพี่น้องเอ๋ย ข่อยต้องเปลี่ยนถุงซะแล้ว เบิ่งพี่น้อง ข่อยเอาออกจากตะกร้า อันนี้ก็จะเอาไปฝากหมู่แถวบ้าน อันนี้ก็สิเอาไปแกงแซ่บๆ พี่น้องเอ๋ย ว้าย โชคดีคักมื้อนี้ เรียบร้อย แยกเรียบร้อย นี่อีก นี่อีก พี่น้องเอาได้บ่ โอ้ย อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้ว ดอกนี้ค่อยเอา ดอกนี้ยังอ่อนอยู่ ค่อยเอานะคะ ดอกนี้ นี่อีก พี่น้อง สองดอกเบิ่ง เห็ดเพิ่นอยากเกิด อยากเกิด แต่ว่าเขาเจ้าตัดต้นไม้หลายเหลือเกิน เอาได้บ่ พี่น้อง เอาได้บ่ ที่แน่ๆ เอาได้อยู่ละดอกนี้ เอาได้บ่ เอาได้อยู่พี่น้อง ก็จะไปเอาฟองน้ำเพิ่นออก ใส่ได้อยู่ เอาฟองน้ำเพิ่นออกพี่น้อง แกงแซ่บ แกงอร่อย เห็ด เห็ดมันปู เฒ่าแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือด สองดอกคู่กัน ต้องใส่กระหลอกเพิ่นกิน เอาบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อ ดอกนี้ก็เอาได้อยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ข่อยคือหมานแท้บุญ บ่มีไผเข้ามาพุ้นอีกสองดอกพี่น้องเห็นบ่ ป้า ก็สิพาเจ้าย่างเบิ่งก่อน นี่ บ่มีคนเข้ามาติพี่น้อง ป่านี่เบิ่งเนี่ย นี่อีกสามดอก พุ้นอีกดอกหนึ่ง ปาด พุ้นนะ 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 อุ้ย ตาย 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 ห่วย พุ้นนะ ปาด พี่น้องคือหลายแท้ ปาด ปื๊ด ด ป๊าด บ่มีคนมาปะติ ปื๊ด พี่น้อง ข่อยก็เจอเห็ดหลายแท้มื้อนี้ ตาย โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ข่อยละตื่นเต้นมื้อนี้ ข่อยบ่คิดว่าข่อยสิเจอเห็ดหลายปานนี้พี่น้อง ข่อยเก็บกองไว้ก่อนเด้อพี่น้อง อุ้ย แต่ว่ามีฮอยคนเก็บอยู่เด้นี่ เขาเจ้าบ่กินบ่หรือจั่งใด ป๊าด พี่น้อง โอ้ ตาย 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 ข่อยสิเป็นลม ข่อยเห็นเห็ดหลาย ปื๊ด ว้าย สมางามแท้ล่ะ เอาแต่ดอก ปื๊ด พี่น้อง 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 ข่อยคือเจอเห็ดหลายแท้ละบาดเนี่ย ป๊าด โอ้ย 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 อุ้ย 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 พุ้นน่ะ ว้าย คือหลายแท้พี่น้อง ซอยข่อยเก็บแหน่ ป๊าด อุ้ย ตาย บ่มีคนเข้ามาบ่พี่น้อง ว้าย ตายละข่อย เอาบ่ถืกเลยพี่น้อง ออกหลายโพด ปื๊ด พี่น้อง ข่อยอยากเป็นลม สมาออกหลายแท้ละบาดเนี่ย ปื๊ด เอาได้บ่นี่ ปื๊ด ข่อยสิเอาไปแจกหมู่ข่อยเด้พี่น้อง ปื๊ด ตาสะออนคัก ข่อยถิ่มเป้ข่อยเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยสะออนเห็ด เฮ้ย สมาหลายคักหลายแน่แท้ เจ้าเบิ่งพี่น้อง หม่องเดียวเนี่ย หม่องเดียวเนี่ย เฮ้ย มาเด้อ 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 มาเด้อขวัญเอ้ย มาเก็บเห็ดนำข่อยเด้อพี่น้อง ป๊าด ปื๊ด ปัด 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 พี่น้องเจ้าเบิ่ง หม่องเดียวเนี่ย พี่น้อง หม่องเดียว แถบเดียวนี่นะ ข่อยวางกระเป๋าเลย ข่อยเห็นเห็ดตั้งเทอเลอเทเลอยู่พี่น้อง โอ้ย ตาย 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 ข่อยก็สิเอาไปไหวละบาดเนี่ย พี่น้อง พี่น้อง สรุป 34 ดอกหม่องเดียวนี่พี่น้อง ข่อยก็สิเอากลับบ้านไหวละพี่น้อง ป๊าด หม่องเดียวเอาเจาะนี่พี่น้อง 34 ดอก ตายแล้ว ข่อยสิตัดขาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เบิ่ง ข่อยสิตากแดดเด้อพี่น้อง ข่อยสิหั่นตากแดด เอาไปเมืองไทย เอาไปฝากหมู่เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิเจอเห็ดหลายปานนี้ เบิ่งแหน่พี่น้อง มาซอยข่อยเบิ่งแหน่ เห็ดผึ้งแม่มดแกงอร่อยที่สุดพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ข่อยหั่นตากแดดแล้ว บ่ฮู้ว่าสิแห้งทันบ่น้อ ข้อยสิไปเมืองไทยพี่น้อง ข้อยจะเอาไปฝากหมู่เบิ่ง อันนี้ข้อยสิเอาไปแกง ข้อยจะเอาไปแกงสดฮ้อนๆ พี่น้อง อันนี้ข้อยสิเอาไปฝากหมู่ สิแห้งทันบ่น้อพี่น้องเอ๋ย สิแห้งทันบ่ แดดบ่ค่อยมีปานใด